มิโดริยะ อิซึคุ พระเอกจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia เขานั้นเกิดมาในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป เรียกว่าอัตลักษณ์ แล้วโลกนี้ก็มีคนที่เกิดมาแล้วไม่มีพลังพิเศษเหมือนกัน นั่นคือพวกไร้อัตลักษณ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกิน ที่พระเอกของเราก็ไร้อัตลักษณ์เช่นกัน แต่ด้วยความที่โลกนี้เป็นโลกที่มีคนมีพลังพิเศษ จึงก่อกำเนิดฮีโร่และวายร้ายขึ้นมา โดยพระเอกมีไอดอลคือฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างออลไมท์แต่ด้วยความที่ตัวเขาเองนั้นไร้อัตลักษณ์
คือยิงจังเลยเฮีย
จึงถูกเพื่อนกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งเขาได้เข้าไปช่วยเพื่อนของเขา จากวิลเลน แล้วออลไมท์เห็นเข้าจึงรู้สึกชื่นชอบ เพราะทั้งทั้งที่ตัวเขาเองนั้นไร้อัตลักษณ์ แต่ก็ยังเลือกที่จะไปช่วยเพื่อน เพราะเหตุนี้เองออลไมท์จึงเลือกพระเอกเป็นผู้สืบทอดพลัง พร้อมพูดประโยชน์สุดเด็ดของเรื่อง
君はヒーローになれる。
เป็นประโยคที่น่าประทับใจจริงๆ ทันจิโร่พระเอกของเรื่องดาบพิฆาตอสูร แค่ชีวิตเบื้องต้นก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากอยู่แล้ว เพราะบ้านของทันจิโร่นั้นขายถ่าน พร้อมทั้งพ่อเขาก็ตายจากไปเพราะป่วยอีก วันหนึ่งทันจิโร่ตัดสินใจไปขายถ่านในหมู่บ้าน แต่วันนั้นขณะกลับบ้านก็ค่ำแล้วจึงต้องขอพักบ้านคนแถวนั้นก่อน เพราะบ้านของทันจิโร่อยู่บนภูเขา แต่พอเขากลับถึงบ้านในตอนเช้ากลับต้องตกใจสุดขีด เพราะครอบครัวของเขาไม่ว่าจะแม่หรือน้อง ก็ตายหมด เหลือเพียงเนซึโกะน้องสาวคนเดียว ซึ่งถูกทำให้กลายเป็นอสูร แค่นี้ก็เจ็บใจมากพอแล้วที่ครอบครัวถูกฆ่า และน้องถูกทำให้กลายเป็นอสูร แต่แล้วก็มีนักล่าอสูรมาช่วยฆ่าเนซึโกะ นั่นคือกิยูนั่นเอง แต่ด้วย skill ป่าของทันจิโร่จึงทำให้กิยูไม่ฆ่าเนซึโกะ แล้วทันจิโร่จึงออกเดินทางเพื่อขายยาคูเฮ้ยไม่ใช่ เพื่อเป็นนักฆ่าอสูร แล้วหาทางทำให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมสำหรับพีเสดิร์ด
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์
แม่มันต้องแวะให้ได้อะเนี่ย เอเลนเยเกอร์ เด็กหนุ่มธรรมดาที่ติดอยู่ในกำแพงที่แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตก็มีจุดพลิกผัน เพราะอยู่ดีๆก็มีไททันตัวบักเอกโผล่ขึ้นมา
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ซึ่งไททันตัวนั้นเตะกำแพงกระจุย และมีไททันทะลักเข้ามาภายในกำแพง จนทำให้บ้านเมืองชิบหาย รวมถึงตัวพระเอกที่หนีไม่ทัน จนต้องให้ทหารมาแบกพาตัวไป แล้วทิ้งแม่ที่โดนบ้านทับให้ไททันจับแดกต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นเขาก็แดกพ่อตัวเองต่อ เพราะถูกพ่อทำให้กลายเป็นไททัน แล้วจับพ่อตัวเองแดก พร้อมทั้งในตอนท้ายของชีวิตของเขากลับต้องเป็นตัวร้าย เพื่อให้โลกเกิดสันติภาพ เป็นชีวิตที่ต้องบอกว่าน่าสงสารยันนาทีสุดท้ายเลยจริงๆ และอันดับที่หนึ่งของชีวิตพระเอกสุดระทมก็คือ เดนจิจากเชนซอแมนมันน่าดีใจเปล่าวะ
มึงบ้าหรือ
เดนจิพระเอกที่โคตรรันทดและสู้ชีวิตจากเรื่องเชนซอแมนที่พ่อและแม่ตายตั้งแต่ยังเด็กไม่พอพ่อยังติดหนี้แก๊งนักเลงเป็นล้านๆแล้วฆ่าตัวตายหนี้ทั้งหมดจึงตกมายังเดนจิเดนจิจึงต้องหาเงินมาเพื่อใช้หนี้ให้พ่อตั้งแต่ยังเด็กทั้งขายลูกตาขายลูกป่องแปงของตัวเองเพื่อหาเงินแทบทุกบาทมาใช้หนี้แม้กระทั่งบ้านเขาก็ยังอาศัยอยู่ในกระต๊อบเล็กๆขนาดที่ว่าความฝันของเขามีเพียงแค่อยากกินขนมปังทาแยมเท่านั้นเอง ยังไม่จบเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นเขาได้กลายเป็นปีศาจเลื่อยยนต์และเป็นนักล่าปีศาจแต่ชีวิตก็ยังไม่หยุดรันทดเพราะในมังงะขี้แกก็โดนสาวที่รักที่สุดในชีวิตนั่นก็คือมาคิมะหลอกใช้ กูละสงสารมันจริง
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน